On this most pleasant evening. There's been a clamour to get inside the ground tonight for a much anticipated game.
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีก
Roads outside of the stadium be bumper to bumper with traffic. The car parks are full.
อังกฤษ ฤดูกาล 2024-2025 คู่ระหว่าง
There is a torrent of human
เซาแธมป์ตัน เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านสิงห์บลูเชลซีนะครับ
making its way from the nearby station, and we expect every seat to be filled.
ก่อนที่จะ ไป รับชมคลิปกันรบกวนเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิป
Atmosphere of great expectation and
ดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกัน
one glance and you know where we are.
ในวันพฤหัสบดีที่
It is one of the most recognisable arenas for the beautiful game in the world.
5 ธันวาคม 2567 เวลา 2:30 นตามเวลาประเทศไทยนะครับ
Boy, does it have to be
ในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้งสองทีม 5 นัดหลังสุดเนี่ย เป็นทางด้านเชลซีแล้วก็เซาแฮมป์ตันครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะไปคนละ2หนครับ
Does appear that they are lining up, Jim, in a 5-4-1.
แล้วก็เสมอกัน ไป 1 หนครับ หนล่าสุดที่เจอกันต้องย้อนกลับไป เมื่อปี
Well, it could be in the slightest matter.
2022 ครับเป็นทางด้านเซาแฮมป์ตันครับเอาชนะไปได้
That five at the back can easily produce wing-backs
1-0 ครับ ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับ
pace. I think
รบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับ
might end up three attacks. Italy here,
คอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ
in line with the centre-backs, then you can take it that they don't really want to give
ครับ ผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นจะเป็นทางด้านเจ้าบ้านครับเซาแฮมป์ตัน
much away before players
ชุดสีแดงจะบุกจากซ้ายไปขวาก่อน
more, we could see something very different.
บอลเปิดมาทางด้านกับซ้ายตรงนี้ไม่ผ่าน เป็นบอลสวนก็ได้เชลซีครับ จอร์แดนซันโช
Jim, who do you pick out as the
ออกซ้ายมา
individual?
เอนโซเฟอร์นันเดส
Jadon Sancho was one of the first of a new generation
ไปเร็วไม่ได้ ครับบอลเข้าในมาร์กูคูริยา
of English players.
ซานโชเชื่อมาโคพาเมอร์
He seemed prepared to go abroad and America.
แล้วซัดเองตรงนี้โอ้โหเป็น super save ของ แรมเดลเลยครับ โอ้โหโอกาสดีดไกลของทางด้านโคพาเมอร์ครับ ดิซาซี่ทุ่มยาวมา
It's been levered clear.
แจ็คสันมงคืนมาครับเล่นกันทางด้าน เอนโซออกขวามา
Fernandez out to the flank.
ดีซาซี่ แล้วยกมาข้างในตรงนี้
Oh, smart save.
แลมเบ ลเคลียร์ได้แล้วมาเข้าทางพาวเมอร์แล้วจะดีดตรงนี้ยังไม่ผ่านบล็อก
It's anyone's ball.
บอล มาเข้าทางคูคูเรย่าครับฝากเข้าในมา
Palmer.
โคพาวเมอร์ ย้อนคืนกลับมาครับมอยเซสไกเซโด
Caicedo.
เล่นกันด้านโคพาวเมอร์
Palmer.
พาวเมอร์ออกซ้ายมาจอร์แดนซันโช
Sancho. Fernandez.
มาร์คคูคูเรย่า
Cucurella.
ไม่ไปไวเลยครับย้อนคืนมาเอนโซ มอยเซสไกเซโด
In with the challenge.
จะง้างเท้า จังหวะนี้มันง้างนานไปหน่อยครับ
Ball's loose, who's getting there?
เปโดเนโต ออกขวามาดีซาซี่
Plays it back.
เลนสั้นมาครับ
Pedro Neto.
เบโตให้มา
Chelsea
มอยเซส ไกเซโดฝากเข้าในนิโคลัสแจ็กสันพลิกแล้วยิงตรงนี้โอ้ชนเสาแล้ว
got the game in.
บอลยังไม่เข้าประตูครับแล้ว
And he heaves it forward.
เคลียร์ ออกมาได้ครับวูดบอลไม่ไปไหนโคพาเมอร์จ่ายมาอีกแล้วซานโชที่นี้ปั่นใหม่ผ่านแรมเดลแล้วครับ
Goes
ลูกพลิกยิงของทางด้านนิโคลัสแจ็กสันครับเกือบเป็นประตู อดัมราน่าครับออกซ้ายมา
Expose the central
อาริโบตรงนี้ยังได้อยู่ครับ
defence to
จะเชื่อมมา
It does.
ตรงนี้ไม่ผ่านไกเซโด
They may be thinking of a break because obviously it requires numbers forward to stretch them out.
โคพาเมอร์ให้มาตรงกลางนิโคลัสแจ็กสัน ฝากมาตรงกลางตรงนี้ติดอดัมรานาน่า
Stevens.
บอลออกซ้ายมาครับ
Still 0-0.
แมนนิงตรงนี้ไกเซโดตัดได้สวยเปโดเนโตจะ พลิกเร็วต่อไปไม่ได้เลย
Stevens gets into the right position to intercept.
ครับ จะเป็นบอลสวนของเจ้าบ้านครับลานาน่าออกซ้ายมา แมนนิงไม่ผ่านโคพาเมอร์
He wasn't very far from making something happen by himself.
แล้ว สวนเร็วมาครับเปโดเนโต นิโคลัส แจ็กสันวิ่งทำทางแล้วเปโดเนโตยังไม่ให้คืนมาตรงกลางจอร์แดนซันโชแล้วซันโชวางแบบนี้ครับของเข้าในแล้วปั่นเองโอชนเสาอีกแล้วอูเหลี่ยมเดิมเลยครับยังไม่ตรงกรอบครับ
Lovely to see. Sancho. Last-ditch defending, but that'll do.
คูคูเร ย่าเอาแล้วไปหม่งพลาดตรง
Armstrong
นี้
to get it forward quickly.
ยังแย่งได้อยู่ครับ แต่เอนโซก็ให้ไม่แม่นอีกครับจังหวะนี้
Southampton going about it patiently, perhaps too patient.
อาร์มสตรอง ยกไปโคพาเม อร์ ตัดได้ พาเมอร์ให้มาตรงกลางเลยครับ เอาแล้วนิโคลัสแจ็กสันหลุดมาจะซัดตรงนี้ยังบล็อกไว้ได้ โอ้โหปั่นป่วนแล้วครับเกมรับของทางด้านเซาแฮมป์ตันครับ
It's into a dangerous position.
โฟฟาน่า เลนสั้นๆมาครับโควิลจ่ายออกซ้ายมาคูคูเรยา
Colwill.
มาคูคูเรยา เหลียงตัดแล้วฝากมาตรงกลางครับ
Fernandez.
เอนโซเฟอร์นันเดสออกขวามา ดีซาซี่เชื่อมมากับทางด้านไก
40 minutes gone.
เซโดครับ ดีซาซี่
Sassi.
แล้วข้างหน้าวิ่งทำทางยังไม่เปิดตรง นี้
On the right now,
ดีซาซี่กระชากไปแล้วหนีลานาน่าได้ตรงนี้แล้วมีความแข็งแกร่งครับพลิกเข้าไหนมา
on. Time to deliver. Sassi. It's easily shrugged off the ball.
ฝาก ไหมยังไม่ฝากครับเลี้ยงมาเปโดเนโตพลิกแล้วซัดตรงนี้ <laughs> ไม่ผ่านบล็อกครับ โอกาสทองของเชลซีเลยครับ นี่ครับดีซาซี่ครับใหญ่กว่ารานาน่าครับบังแล้วเลาะมาได้เรื่อยๆครับแล้วฝากเข้าในตรงนี้ จะพลิกยิงก็ไม่ผ่านบล็อกนะครับเปโดเนโต เอนโซ เฟอร์นันเดสแล้วยกไปข้างในจอร์แดนซันโชขึ้นไม่ถึง คูคูเรยาพักได้ให้มาไกเซโดจะปั่นตรงนี้ไม่ผ่านบล็อก แล้วอดัมรานาน่าครับให้มา
Dashing forward at pace.
อาเชอร์ตรงนี้ หนีมาได้ครับออกซ้ายมาอาร์มสตรอง
Plays it out to the wing.
เลาะอยู่ตรงนี้มีเดซาซี่ประคองหนีได้
Nicely controlled.
ฝากเข้าในครับอดัมราน่าจะของมาตรงนี้ไม่ผ่านฟูฟาน่า
Caicedo.
มอยเซไกเซโดสวนเร็วทันทีครับ ออกซ้ายมาคูคูเรย่า
Precious little by way of warm-up action yet.
จอร์แดนซันโช ย้อนคืนกลับมาตั้งกันใหม่ครับคูคูเรย่าแล้วยกไปข้างหน้าตรงนี้ไม่ถึงนิโคลัสแจ็กสัน
Drives it forward. Clearance
แต่ยังได้ไปลูกทุ่มครับของด้านเชลซี ก็เน้นย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งครับเป็นการจำลองการแข่งขันฟุตบอลนะครับผมการแข่งขันจริงเนี่ยก็จะเตะกันในวันพฤหัสบดีที่ 5 ธันวาคม 2567 เวลา 2:30 น.ตามเวลาประเทศไทยครับ หรือว่าคืนวันพุธนั่นเองครับ ก็แฟนๆของทั้งสองทีมก็สามารถเข้ามารับชมแล้วก็เชียร์กันได้ครับแล้วจอร์แดนซันโชปั่นตรงนี้บอลมันโค้งไม่พอครับหลุดออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะจากปากประตูเซาแธมป์ตันครับ
Did give it a fair old crack,
ผู้บุกหนักจริงๆครับทางด้านเชลซีครับ นี่ครับ ซันโชได้ปั่นแต่ว่าบอลมันโค้งไม่พอครับ โฟฟาน่าครับให้มา
Just very well played.
นิโคลัสแจ็กสันออก ซ้ายมา
He can't hurt you with his back to goal,
จอร์แดนซันโช
and he didn't go for the back heel.
ซันโชยกมาข้างหน้าตรงนี้เปโดเนโตมงตั้งมา
Hits that long.
บอลมาเข้าทางอดัมรานาน่า แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้
Last act of the first half.
เลยครับ
Inside to Joe Blanks.
โอ้เป็นทางด้าน
Scoring at times, but
เชลซีครับยังทำอะไรเซาแธมป์ตันไม่ได้ครับเสมอไป0-0ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
Just have to wait and see now if they can rekindle that drive and that determination. It's been great commitment. That has to be maintained in the second half.
ครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครึ่งหลังครับจะเป็นทางด้าน
And we're already into the second period.
ทีมเยือนครับเช ลซีชุดสีน้ำเงินจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้าง
Playing well with lots of opportunities
ดีซาซี่ครับให้มาตรงกลาง
the first half, despite the scoreline,
โคพาเมอร์ จ่ายยัดมาครับจอร์แดนซันโช
converting chances make the world of difference.
ซันโชวนคืนกลับมาตั้งกันใหม่ครับพาวเมอร์ โคพาเมอร์ พลิกแล้วคืนมาจอร์แดนซันโชแล้วมีช่องแล้วเปิดยัดโอ้โหตรงนี้ไม่ยิงเองครับซันโชมีช่องแล้ว
Tries to clear.
เปิดเข้าในแล้วเสียของเลยครับ
Hoists it forward. Oh, he's made sure that that won't get through.
โควิล
And it's played forward.
จ่ายยัดมาครับจอร์แดนซันโชตอกส้นมานิโคลัสแจ็กสันไหลออกมาทางด้านเปโดเนโตแล้วปั่นตรงนี้โอ้ไม่ตรงกรอบครับรอบนี้ โอ้ได้แค่ลุ้นครับทางด้านเชลซีครับ พยายามปั่นนอกกรอบหลายต่อหลายหนครับแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบครับ นี่ครับรอบนี้ได้บรรจงปั่นอีกแล้วนิดเดียวครับ เปโดเนโตครับ
There's some activity down on the touchline. It seems there's going to be a change.
เร็วครับสาดขึ้นหน้ามาก่อน แล้วตรงนี้ คูคูเรย่าพักได้
Open up many possibilities.
บอลย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับโฟฟาน่า ให้มาที่ดีซาซี่
Pedro Neto.
เปโดเรโต้ครับ เล่นกันด้านคูคูเรยา
Cucurella.
ฝากมาโคพาเมอร์ พาเมอร์ย้อนคืนมาที่มอยเซไกเซโดครับออกขวามา บอลอยู่ที่ดีซาซี่ ไกเซโดครับ
Caicedo.
เชื่อมไหมตรงนี้ <laughs> แล้วช้ายังได้อยู่ครับเลาะมาเปโดเรโตเชื่อมาโคพาเมอร์แล้วจะปั่นไม่ผ่านบล็อกแล้วคูคูเรยาได้อยู่ตรงนี้เลี้ยงแหวก <laughs> ไม่ได้อะไรเลยครับจังหวะนี้เป็นลูกเตะมุมของเชลซี นี่ครับคูคูเรยาจะเลี้ยงแหวกก็ ไม่ผ่านบล็อกนะครับ เอนโซเล่นสั้นๆ
Fernandez is short.
มาคูคูเรยาครับ แล้วยกเข้าในนิโคลัสแจ็กสันมงชงแล้ว
Aimed it towards the centre.
มอยเซสกันเซโรปั่นตรงนี้ไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับแรมเดลขวาได้ ไหลออกขวามาครับ วูด เชื่อมมา
Well, it's probably an entirely one-sided game, still up for grabs.
อาร์มสตรองวนคืนกลับมา ที่วูดอีกครั้งครับ
Nothing to show for all the pressure.
เบนเล็ก ยกขึ้นหน้าคูคูเรยาเคลียร์ได้
Not at all there, alert.
บอลมาถึงโควิลครับ โคพาเมอร์ ไหลออกขวามาครับดีซาซี่ ค่อยๆพาบอลมาเองครับดีซาซี่ฝากมาเปโดเรโต
Question, that's a foul.
แล้ว <laughs> ผู้ตัดสินเป่าย้อนให้ได้ฟาวครับ เอนโซครับฝากมาตรงกลางเล่นกับทางด้านบอยเซตไกเซโด
Palmer.
เชื่อมาโคพาเมอร์ให้มาตรงกลางตรงนี้ลึกมาถึงมูดิกครับมูดิกไหลออกขวามาดีซาซี่
Nice.
ดึงแล้ว
Plenty waiting in the middle.
ให้มาตรงกลางครับมูดิกซัดไก่ <laughs> ไม่ผ่านบล็อก แล้วจะสวนตรงนี้ไม่ได้นะครับอาเชอร์วนคืนกลับมา วูด
Good ball.
ยกมาลุ้นข้างหน้านะครับตรงนี้มีโควิลมาขวางตรงนี้เขาเมอร์ตัดได้ มูดิกให้มาจูเอาเฟลิกครับไหลมาเปโดเนโตเปโดดึงแล้วรอให้ดีซาซี่เติมแล้วข้างในขออยู่ครับดีซาซี่ไปช้าครับโอ้โหดีซาซี่ เสียเลยครับบอลสวนมาดีเอาแล้วเอนโซดัดได้สวยเปโด
Loses his balance and loses the ball.
ออกขวาแล้ว
Can he find a finish now?
ยกไปข้างในจูเอาเฟลิกมงมันเบาเกินไปครับไม่ผ่านแรมเดล
Real drive.
Well, what can I say?
แล้วแลมเดลครับ
Truly wonderful goalkeeping.
เล่นสั้นมาอาร์มสตรองฝากมาตรงกลาง
Good ball.
วูด เปลี่ยนแกนมาเลยครับเบนเดเล็ก ยัดมาตรงกลาง
Aribo.
อาบิโบตรงนี้เปลี่ยนแกนมาทาง ด้านขวาครับสุกาวระ
Half an hour gone in the second half.
ไฮบาอาร์มสตรอง เชื่อมมาตรงกลางครับ
Aribo.
อาริโบ แล้ว
Forward it goes.
เชลซีครับเริ่มจะเจาะไม่เข้าเหมือนกันเลยครับ
Southampton showing a good level of intensity at this stage.
โควิลฝากมาตรงกลาง
They're calling on all their resources now.
เล่นกับทาง ด้านหมาคูคูเรย่า ครับ คูคูเรย่าให้มามูดิก
Palmer.
ฝากกันทางที่โคพาเมอร์ครับ
Felix.
โจเฟลิก
Good challenge, he just stood firm.
ตรงนี้ โดน แซะตรงนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรแมนนิงยกมาโฟฟา
Forward it goes.
น่า
Well played, he saw that coming.
มงเคลียร์ได้ ดีซาซี่ครับเล่นกันด้านโฟฟาน่า
Palmer.
เอนโซเฟอร์นันเดสจ่ายมาตรง
Fernandez
กลาง
to get it forward quickly.
มูดิก
The ball's come loose and the chase is on.
เล่นกัน ทางด้านเจ้าเฟลิกได้ครับเปโดเรโต ออกขวามา
Played out to the right.
ดีซาซี่ครับ
That is terrific skill.
ดีซา ซี่ ให้มาที่เอนโซครับแล้วเอนโซ
Disasi.
ยังออกขวาได้ดีซาซี่ได้เปิดยัดมาตรงนี้โอ้โหลึกมาถึงแรมเดล
With it goes. Look, this can still go either way.
อู้หมดมุกเหมือนกันครับทางด้านเชลซีครับเจาะไม่เข้าครับ
Like one way, there's still time for some air.
อาร์มสตรอง ยกมาโฟฟาน่าเคลียร์ได้ ยังได้บุกต่อเนื่องครับเชลซี
Fernandez.
ในส่วนของ 5 นัดหลังสุดของทางด้านเชลซีเนี่ยก็ยังไม่แพ้ใครเหมือนกันครับ
Felix.
แบ่งเป็นชนะ 4 เสมอ 1 ครับฟอร์มกลับมาดีต่อเนื่องครับทางด้านเชลซีครับ
Into opposition territory. Well, both sides
มาดูว่าฤดูกาลนี้ครับ
might have to settle for a draw here, although there's still a chance for
จะไปได้ถึงไหนครับจะมี แชมป์ติดไม้ติดมือหรือไม่ครับทางด้านเชลซีอู้แล้วไกเซโด
one last fling.
สไลด์ตัดตรงนี้ได้สวยแต่ว่าจ่ายหรือเกินไป
Bednarek
ยังตัดได้อยู่ครับไกเซโดแล้วให้มาตรงนี้ไม่ดีครับโอ้โหจังหวะตัดเกมนี่ทำดีครับไกเซโดแต่ว่าการส่งบอลนี่ยังไม่
gets concentration. Aribo. Bednarek.
ดีนะครับ
There's the whistle, and it is going to penalties.
แล้วผู้ ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับโอ้โหทำอะไรกันไม่ได้ครับ
One scoring disappointing about
เสมอกันไป 0-0 ครับ
That's where This game has had a real lively feel.
ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อในการ ดวลจุดโทษได้เลยครับ
So they prepare themselves to settle it from the spot.
ก็เน้นย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งครับการแข่งขันจริงเนี่ยถ้าเสมอกันใน
Real tension here then as the first man readies himself.
เวลาจะไม่มี การดวลจุดโทษครับอันนี้ เพื่อเป็น การไม่ค้างคาใจกันครับก็จะทำการจัดจำลองการดวลจุดโทษให้ได้รับชมกันครับว่าใครจะเป็นฝ่ายคว้าชัยเลยครับ ครับคนแรกครับ ของทางด้านเซาแฮมป์ตันครับ
Really do with scoring the first penalty.
วิ่งมาดวลกับโรเบิร์ตซันเชสตรงนี้โอ้โห super save ครับโรเบิร์ตซันเชส
That's great concentration.
โอ้โหเซาแฮมป์ตันคนแรกพลาดครับ มาดูเชลซีครับมูดิก จะ
Is next up.
ยิงขึ้นนำได้หรือไม่ครับ มูดิกวิ่งสอยท้ามาแล้วซัดตรงนี้โอ้โห
He resolved to there. Nice
เรียบร้อยครับ1-0ครับ
Southampton looking to draw level.
แล้ว คนที่2ครับอดัมรานาน่า วิ่งมาแล้วซัดตรงนี้โอ้โหโรเบิร์ตซันเชสเซฟได้แต่ว่า
It's not about all disappointed.
บอลมันยังแรงพอที่จะเข้าประตูไปครับ
Pedro Neto is second man up.
นะครับ เปโดเดโต้ครับยิงเพื่อขึ้นนำอีกครั้งครับเปโดเดโต้รอบนี้โอ้โหกินแลมเดลไม่ได้ เอาละครับกลับมาเสมอกัน
Fantastic save. The third man in the queue.
คนที่3ครับอาร์มสตรองวิ่งมาซัดตรงนี้โอ้โหเซฟอีกแล้วครับเปโด
Keeper's reacted beautifully.
เนโต้ครับ
That's a lovely stop from the keeper.
ไปขอไปครับเป็นโรเบิร์ตซันเชสครับโอ้โห ยังไปนึกถึงเปโดเนโต้อยู่ครับแล้วคนที่3โจเฟลิกโอ้โหยิงไม่ดี โอ้เฟลิกเกิดอะไรขึ้นครับโอ้วันนี้
Really well to save that. He deserves a pat on the back from his teammates.
แล้วอาบีโบครับ ยิงเพื่อขึ้นนำครับอาบีโบ
Keeper's done brilliantly.
อันนี้ก็เซฟเกินไปแล้วครับโรเบิร์ตซันเช สครับ
Super save from the keeper.
โอ้โห แล้วโคพาเมอร์ครับ ยิงเพื่อทำให้เชลซีขึ้นนำครับ
Palmer
หรือ ว่าจะ
is the first man to step forward for them.
โดนเซฟอีกครับโคพาเมอร์วิ่งมาตรงนี้โอ้โหเหมือนเดิมเลยครับ
Straight
กินแลมเดลไม่ได้ครับโอ้โหวันนี้
down the keeper.
ผู้รักษาประตูของทั้งสองทีมก็ top form จริง แล้ววิ่งมาตรงนี้หลอกซานเชสได้ครับทีนี้อู้แล้วเป็นเซาแฮมป์ตันขึ้นนำแล้วครับ
Great. Absolutely no chance.
อู้แล้วมากดดันเองครับทางด้านเชลซีครับ โรเบิร์ตซานเชสช่วยได้หลายหนครับแต่ว่าดูรอบนี้ครับ
He cannot afford to miss.
แลมเดลครับจะเซฟให้ทีมคว้าชัยได้ไหมครับแล้วเอนโซวิ่งมาตรงนี้โอ้ซัดไปกลางประตู
Fight goes on.
อูตีเสมอได้สำเร็จครับ ยังไม่จบ
I thought he did really well to hold his nerve then and score that penalty.
ครับต้องไปดวลกันใน ช่วง sudden death ครับ ใครพลาดคือแพ้ครับ
Now we're into the realms of sudden death.
แมนนิ่ง ครับ คนที่6ของเซาแฮมป์ตันวิ่งมาแล้วซัดตรงนี้โอ้โหโรเบิร์ตซันเชสเซฟได้
The keeper's done brilliantly to keep his eye on the ball.
อูต้องมา ดู คนต่อไปของเชลซีครับถ้ายิงเข้านี่ชนะเลยครับ
Caicedo just needs to keep his nerve here.
มอยเซส ไกเซโดวิ่งมาแล้วซัดตรงนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
Chelsea
เชลซีครับเอาชนะการดวลจุดโทษเซาแฮมป์ตันไปได้3-2ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน
Right. Really
สวัสดีครับ
man up top. That was far from easy. And that's where we have to end it. From me, Peter Drury, and my co-commentator, Jim Beglin, a very good evening to you all.